ทุกคนคะ การกระโดดลงไปช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำดังคลิปนั้น ไม่ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง ควรตั้งสติ ประเมินสถานการณ์ และใช้ 3 หลักการดังนี้ 1. ตะโกน ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง และโทรแจ้งทีมแพทย์ฉุกเฉิน 1669 2. โยน หาสิ่งของที่ลอยน้ำได้ เช่น ถังแกลลอน ขวดน้ำ ห่วงยาง 3. ยื่น หาสิ่งของยาวๆ เช่น ไม้ ท่อ PVC หรือสิ่งของที่ยื่นให้ผู้ประสบเหตุจับได้ แล้วค่อยๆดึงเข้าหาฝั่งค่ะ นี่คือหลักการจัดท่าผู้จมน้ำให้หายใจสะดวก 1. วางให้นอนราบบนพื้นแข็ง 2. จัดศีรษะให้เงยขึ้นเล็กน้อย 3. พลิกตัวตะแคงด้านข้าง
เฮ้ยดูนะดูนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
อย่าจมน้ำทำ CPR ดูนะดูนะทำ CPR
ฮะทำไม่เป็น ทำดิ
ทำอะไรไม่กล้า
CPR ไง เอาก็
วันนี้วันนี้
เฮ้ยวันนี้ อะไรอะช่วยหน่อย
ได้เดี๋ยว
ฮัลโหลค่ะ เกิดเหตุคนจมน้ำไม่ได้สติที่โรงเรียนสุคนธีรวิทย์ค่ะตึกประถม ขอเครื่อง AED ด้วยนะคะ
AED หรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เครื่อง AED คืออุปกรณ์ที่ใช้ช็อคไฟฟ้าไปที่หัวใจ เพื่อให้หัวใจกลับมาเต้นตามจังหวะปกติ ใช้ในกรณีที่มีผู้หมดสติ และหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน แล้วเราจะใช้งานมันยังไง ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเครื่อง AED ใช้งานง่ายมาก และมีคำสั่งเสียงแนะนำทีละขั้นตอนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ 1. เปิดเครื่อง 2. ติดแผ่นนำไฟฟ้า 3. ทำตามคำแนะนำของเครื่อง 4. หลังจากช็อกหัวใจแล้ว เราต้องทำ CPR ต่อทันที จนกว่าผู้ป่วยจะฟื้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติ CPR ขั้นพื้นฐาน โดยมีหลักการปฏิบัติดังนี้ 1. ตรวจเช็คความปลอดภัย ควัน ไฟ น้ำมัน แก๊ส 2. ตรวจเช็คการตอบสนอง ในกรณีที่เราไม่ทราบสาเหตุของผู้ป่วย ให้ใช้หลังมือสัมผัสกับตัวผู้ป่วย เพื่อตรวจสอบกระแสไฟฟ้า และลดความเสี่ยงให้ผู้ช่วยเหลือ 3. เมื่อตรวจสอบแล้วไม่พบกระแสไฟฟ้า ให้ผู้ช่วยเหลือใช้มือสองข้าง ตบที่ไหล่ของผู้ป่วย คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า 4. เมื่อตรวจสอบไม่พบการตอบสนอง ตาดู หูฟัง แก้มสัมผัสลมหายใจ นับ 1 ถึง 10 5. เมื่อไม่มีการตอบสนอง ในกรณีที่มีผู้อื่นให้ระบุให้ชัดเจนว่า ใครจะเป็นคนโทรขอความช่วยเหลือผ่าน 1669 หรือศูนย์นเรนทรเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน โดยแจ้งข้อมูลดังนี้ 1. อาการของผู้ป่วย 2. แจ้งสถานที่ 3. และร้องขอให้นำเครื่อง AED มาด้วย 6. เริ่มทำ CPR 1. วัดจุดตัดในการวางสันมือ ตั้งแต่ลูกกระเดือกลงมาถึงลิ้นปี่ ราวนมสองข้าง ใช้สันมือข้างที่ไม่ถนัด วางบริเวณจุดตัด และนำมือข้างที่ถนัดประสานไว้ด้านบนมือแรก 2. โน้มตัวแขนตั้งตรง 90 องศากับลำตัว ขาแยกออกเพื่อให้น้ำหนักลงไป 3. เริ่มกดหน้าอก 5-6 เซนติเมตร นับ 1-30 1 และ 2 และ 3
และทุกคนยังสามารถฝึกตามจังหวะของเพลงได้ด้วยนะคะ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ 100-120 ครั้งต่อนาที จำนวน 5 รอบ โดยไม่หยุดและต้องผ่อนมือให้ทรวงอกขึ้นมาด้วย ในกรณีที่มีผู้ช่วยก็สลับกับผู้ช่วยโดยไม่หยุด 5 4 3 2 และเปลี่ยน รอจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง จบแล้วค่ะ กับการสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติ CPR ขั้นพื้นฐาน ง่ายๆ ทุกคนปฏิบัติตามได้แน่นอน พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจ๊หนูนาจ๋าฟื้นแล้ว พี่จ๋า ตอนเขามาสอนเราน่าจะตั้งใจดูกว่านี้อ่ะเราขอโทษนะ
คราวหน้าเราจะมีสติมากกว่านี้นะ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มี